สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมีครับผม วันนี้อยู่กับคุณเพิ่มกับนี่ช่วงเย็นๆเนาะ มาเยี่ยมมาเยียนกันครับก่อนจะ เดินทางนะครับผมอีกกี่วันครับป๋าหำเดินทาง
วันนี้วันที่หนึ่งหวยออก
โอ้วันที่หนึ่งเนาะครับ ถูกหวยไหม
โอ้ยถูกกินทุกงวดเลย
ครับเนาะคุณซื้อเปล่า
ศูนย์ศูนย์แปด
เอ้ย นะครับ
ไม่ดังศูนย์เก้าเนี่ยออกอะไรวะ
ออกออกเก้าหกหกเก้าป่ะอืมคุณเพิ่มเพิ่มสวัสดีครับ ช่วงเย็นๆนะครับผม นะ เพิ่มพูนนะครับ
แน่
กลับกลับบ้านไปนี่คุณคุณจะได้ขึ้นมาพัทยาอีกตอนไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็ขึ้นมาอยู่ครับถ้า
คิดขึ้นมา
โควิดหายก่อนครับเดี๋ยวนี้มันกำลังแรงครับ
เหรอ อ๋อ
ช่วงนี้พัทยาเราเอ่อชุมชนเราบุรีเอ่อชลบุรีเรากำลังแรง
ครับ ครับเนาะ เรา
แรงสุด
เราก็ต้องถอยทัพก่อน
ครับช่วงนี้คือเขาก็ให้เอ่อ
ครับ
กลับบ้านได้ไม่เป็นไร
อืมเนาะ
ครับ
แต่เราก็ทำตามกฎกักตัว
ครับกักตัวสิบสี่วันครับ
ครับนะครับ
กับอีกครึ่งวันก็ได้
<laughs> ครับก็ก็ดีครับดีใจครับผมเนาะได้เดินทางกลับ
ครับ แล้วก็จะได้พบพี่พบน้อง
ครับผม
ครับไปพบช้างด้วย
ครับผม
บัวบานนาโนอะไรชื่นไพบุญลำพูน
อืมได้อยู่กับพ่อกับแม่ด้วยเนาะครับอยู่กับ
เสือสิงห์ ญาติมิตรมิตรสหาย
อ้อมอ้อมกอดครอบครัว
ครับ
เหนื่อยล้ามาเป็นปีๆแล้ว
ครับ เวลาเขาจะ
ครับ
เรียกใช้ใครก็ลำบาก
ใช่ครับผม
เราก็ต้องอาศัยพวกเรา
เนาะ เราก็ พ่อแม่ก็อายุเยอะเราก็ต้องกลับไปดูแลท่าน
เวลาเราแก่แล้วก็อาศัยลูกหลานเหลนหลนเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม เนาะ มามาสู้งานนี่กี่กี่ปีแล้วป่ะครับที่ที่มาสู้จนไม่ไม่ค่อยได้กลับ ไม่ไม่เคยได้กลับนะแต่ออกจากบ้านแต่ไปเรา
ไม่ใช่แบบ
เร่ร่อนไปเรื่อยถึงเมืองเมืองไหนนะถึงราชบุรีถึง หัวหินถึงอะไรเนี่ยไปมาหมดแล้ว
ไปไปไปถึงราชบุรี
ครับเนาะ
หัวหินก็ไปไปเอาสับปะรด
อ๋อครับ ก็ก็หลายปีพอสมควรเนาะ
เออไปรถติดรถสิบล้อติดพี่น้องเลย
นะครับน่าจะยี่สิบกว่าปี
ครับสู้
ยี่สิบเท่าไหร่ปีฮะ
นี่เขามาอยู่พัทยานะยี่สิบยี่สิบกว่าปียี่สิบสี่
ครับผม
ยี่สิบยี่สิบสี่ปี
ผมมาหลังอะผมยังยี่สิบปีเลย
อืมยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปี
ครับ ครับประมาณนั้นแหละ
ครับ
เนาะ
ก็ต้องสู้ครับเพราะว่าชีวิตเรามันจน
สมัยเต้ ครับ
ต้องสู้
ยอมไกลบ้านเนาะครับ
เหมือนกับเหมือนกับนักอะไร นักมวยโอลิมปิกใช่ไหม
ครับผม
เขาก็ต้องสู้บางคนเนี่ย
เนาะ
สิบปีกว่ากว่าจะได้แชมป์
ก็อ๋อต้องหมั่นฝึกซ้อมใช่ไหมครับ
ใช่มันก็แพ้แพ้ก็หาประสบการณ์ประสบการณ์ก็มันแพ้เพราะอะไร
ครับ ครับ
ฝึกไปซ้อมไปฝึกไปซ้อมไป
ใช่ครับผม
จนกว่าเขาจะได้เหรียญทองไม่ใช่เรื่องธรรมดา
อ่า เนาะวันนี้เราพ่ายแพ้วันหน้าเราก็อาจจะ
ชนะ
ชนะขึ้นก็ได้เนาะ
ใช่
ถ้าเราไม่ยอมแพ้สักอย่างใช่ไหมนะครับ
มันเพื่อนมันอะไรมันพี่สมจิตจงจอหอ
ใช่ครับ
เขาก็แพ้แพ้พอแพ้ปุ๊บก็ซ้อมเยอะกว่า
อืม ใช่ครับ
ใช้เทคนิค
นี่
นั่นแหละมันจะเป็นนาทีทองของท่าน
เนาะมันมันมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
เนาะทุกงานทุกอาชีพนะครับเนาะเรา
ธุรกิจเหมือนกันก็บางทีก็
ครับ
บางทีมันก็ไม่ราบรื่นมันก็ตกหลุมอะไรบ้างมันก็หาประสบการณ์ไป
ใช่ครับผม เนาะ
ครับ
ผมก็อาจจะได้กลับเหมือนนะหำหรือตามหลังกันไปยังไงไม่รู้นะครับผมก็
ครับ
ก็คิด อยู่เหมือนกันครับนะครับ
นั่นแหละเราก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆสู้มันไม่ใช่ว่ามันจะได้
ครับผม
ปุ๊บจะได้ดีเลยไม่ใช่
อืมไม่ใช่เนาะ
มันต้องสู้ไปปีนี้ปีนี้ปีนี้
สู้ครับ ล้มบ้างลุกขึ้นได้บ้าง
โอ้ย
<laughs> กลิ้งไปบ้างนะครับเนาะก็เราจะ
ใช่ ใช่
<laughs> เดินทางสะดวกเลยไม่ได้ใช่ไหมป๋าหำเนาะ
ไม่มีสะดวกหรอก
ครับมันต้องตีอุปสรรคมีปัญหานะครับ
คือเราเรามาจากสุรินทร์บุรีรัมย์เรานี่เราข้ามเขากี่ลูก
นั่นแหละเนาะ
เคยนำบ้างไหม
นั่นแหละข้ามข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมากี่สายเนาะ
ใช่
ข้ามห้วยข้ามคลองมากี่นี่ครับ
โอ้จนมาสุดฝั่งเนี่ย
นี่จนติดทะเล
ใช่
แบบเลี้ยแต่ข้ามทะเลไปฝั่งนู้นนะครับ <laughs> เนาะ ครับผมเนาะก็จะ จากกันก็คิดถึงนะครับยังรักนะครับเหมือนเดิมครับนะครับผมอยู่แลเคยอยู่ด้วยกันนะครับช่วยมีอะไรก็ช่วยเหลือจุนเจือกันมาโดยตลอดเนาะนะครับ
ครับ
ครับก็
ก็พอผมบอกไปก็มีคนเขาเข้ามาแทน
ครับผม
ครับ ก็ตก
ตก
ระกำลำบากเหมือนกัน
ตกระกำลำบากเหมือนกันนะครับผม
มาเป็นปีเหมือนกันก็ออกมา
ครับ
ผมว่าออกมาก็ออกมาไม่มีที่พักเขาบอก
มาก็ให้
ก็ไม่เป็นไรก็มานี่ก็โทรไปหาพ่อตุย
อ่า ครับ
ไม่ทำใส
ครับ
เขาก็บอกว่าอาอยู่เลยเวลาควานช้างทุกลำบาก
อืมคุณตาก็เมตตา
อ่าอยู่ไปไม่ต้องเช่าไม่ต้องเช่า
อ๋อ
เป็นที่ตัวนี้เป็นที่ของของท่าน
อ๋อครับ
ไม่ต้องเช่า
ก็ก็ดีนะโหคุณตานี่
ครับ
จิตใจนี่สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรไฟฟ้าก็อะไรมีอะไรก็มีหมดแล้ว
ครับเนาะมามาอยู่เลย
ครับ ตั้งแต่พวกเรามาทำเลย เอฟ ซี ก็ไฟฟ้าก็มี
ครับเนาะ
ขอบคุณขอบคุณเอฟซีมากครับผม
แต่ก็นี่ แต่แรกๆเมื่อก่อนได้ได้ได้จุดเทียนไลท์
ครับได้จุดเทียนไหล
<laughs> เพราะว่าเนาะเพราะว่าเราตอนนั้น
ขอบคุณแม่ เอฟ ซี จริง
ครับผมลำบากจริงๆครับตอนนั้นนะครับผม
โอ้แต่แต่เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนจะใต้ตะเกียงนะเนี่ย
นี่ครับเนาะดีเรามาได้ไลฟ์นะครับไปไปขอผัดการไฟฟ้าทอดหม้อแปลงแล้ววันนั้น
ครับ
ก็ก็เลยมาต่อให้คืนครับ <laughs> นะครับใครจะได้ติดตามเราตอนแรกๆนะครับจะจะจะรู้นะครับผมตอนเราลำบากมาด้วยกันเนาะ
เราก็เคยเคยลำบาก
ครับ ใช่ครับ
ครับ ผมก็เลยประสานงานมาเออ
ครับ
เป็นไงเขาจะมาอยู่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมาอยู่เลยเขาบอกว่าดูดูแลที่เขาด้วย
ครับ อืม ครับเนาะ
รักษาทำไมถ้าว่า
ดูให้มันสะอาดสะอ้าน
ใช่ ถ้าเกิดว่าแบบถ้าอยู่แล้วยังแบบยังหนักใจหรือว่าอยู่ไม่ได้
ครับ
ครับ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้แต่ที่พักใจใช่ไหม
ครับผมที่ที่พักใจ
อ๋อศาลาพักใจ
นี่ครับ ก็ก็อยู่ได้คุณตาบอกว่าถ้าใครอยากมาพักผ่อนมาพัก ก่อนก็ได้นะครับหรือมีที่ไปที่ใหม่ก็ค่อยขยับขยาย
ครับใครหนักใจอะไรก็มามามาที่นี่ทางเรา
ครับ เนาะ ครับ
พักแล้วค่อยสบายใจแล้วค่อยไปเนาะ
ครับ
ครับพักมาตั้งหลักก่อน
ครับถอยมาตั้งหลัก
อืมตั้งตั้งหลัก
ตั้งเชิง
ไปพัก ถอยมาถอยมาเชิงก่อน
ได้เอาเชิงครับนะครับ เดี๋ยวคุณเพิ่มก็จะขึ้นรถแล้วครับเหลือเวลาอีก กี่วันเนอะวันนี้หนึ่งสองสาม
นี่ยังก็ฝากเขาเด้อ
นะครับอีกสามช่องเอออีกสามวัน
อืม
อีกสามวันก็น่าจะขึ้นรถช่วงเช้า คุณไม่จัดเลี้ยงฉลองเพื่อนๆสักวันบ่
เนาะ ใช่
จะฉลองเมื่อไหร่เพราะช่วงนี้เข้าพรรษาครับ
ไม่ฉลองจัดผลไม้ส่งท้ายให้น้องๆช้าง
เนาะ ส่งท้ายให้น้องๆช้างที่นี่บ้างวะ
นะ ครับนะครับผม
ได้มั้ง
เอาช่องผมไลฟ์สักครึ่งวันของนะครับสักครึ่งวัน
ใช่
จัดเอาวันไหนดีวันวันจันทร์บ่
วันจันทร์เนาะ พร้อมเลยพอวันจันทร์เออเบิ่งมา
เดี๋ยวก็
นักเลงมากครับจับคอเสื้อเลย
ครับ ได้นั่งคุยกันด้วยนะครับปรึกษากันคุยกันว่าจะเอายังไงครับต้องต้องเตรียมอะไรบ้างถ้ากลับบ้านไม่ว่าแต่นะหำไม่ว่าแต่ผมหรือว่ามีพี่น้องชาวช้างท่านอื่นนะครับอยากได้ความรู้นะครับผมการกลับบ้านแต่ละครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ครับนะต้องต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ
ง่าย
ก็ก็จัดสักวันหนึ่งนั่งคุยกันปรึกษากันนะครับกับคุยกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ส่งท้ายน้องๆของเราสิบสามเชือกว่างวะ
มันแบบ น้องๆ ด้วยผมด้วยไม่ใช่อะไรผมคิดถึงอีกผมเวลาผมนึกถึงผมก็จะได้มาย้อนมาดูคลิปเก่าแต่คลิปนั้นผมจะจะจะไม่ลบผมจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์
เออ อืม จะจะฟังหลวงพ่อรวยสักสองเพลง
นะครับ กับให้ร้องแต่รวมพอรวยจนจบไลฟ์นะครับผมเพลงเดียวนั่นแหละครับ เนาะ ไม่ไปจะได้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้จดจำพวกเราเคยอยู่เคยลำบากด้วยกันนะครับเคยต่อสู้มาด้วยกันเนาะอย่างพ่อพรชัยอย่าง นาหำเนี่ยครับ
ครับ
ครับก็ต่างคนต่างมีช่องนะครับพ่อพรชัยก็ก็มีช่องนะครับคนติดตามอย่างน้อยนะครับผมสวัสดีครับพ่อขวัญ
อย่างน้อย สวัสดีครับ
เนาะฝากติดตามช่องพายพรชัยด้วยเด้อ
พรชัยน้องน้ำตาลครับ
ครับผมเนาะนี่ครับ
แต่ชแนลยังยังไม่ได้เขียนลง
ครับเนาะฝากติดตามเป็นกำลังใจครับทุกช่องครับนะครับ
ไอ้ช่องอะไรก็ ชะน้อย
channel
ชแนล
นะชาแนลเลยชะน้อย
ชแนล
channel ครับนะครับ
ยังยังครับยังไม่ได้เขียนลง
เออ
ครับ
นึกว่าฉัน
ตอนนี้กำลังยังไม่อินเตอร์ครับ
นึกว่าชะน้อย
นี่เนาะเอาแบบนี้แหละ
ครับ
คนจดจำนะครับเราทำดีนะครับคนก็จดจำในสิ่งดีๆนะครับอย่างนะหำอย่างคุณเสือคุณสิงห์คุณตาอย่างนี้คนจดจำในคุณงามความดีคนเราจะจำมีอยู่สองอย่างนะครับจำในแง่ลบกับจำในแง่บวกใช่ไหมแต่จำในแง่บวกนี่จะจำไม่มีวันลืมใช่ไหมครับนะหำ
ครับผม
ครับเนาะ นะครับก็ก็รักและ เคยอยู่ด้วยกันลำบากมาด้วยกันนะครับมาก็หลายหลายหลายเดือนหลายปีเป็นปี
ก็เป็นเป็นปีกว่าแล้วครับนี่
ครับเป็นปีกว่านะครับ
เข้าสองปีแล้วครับ
ครับผมก็ไม่ไหวจริงๆก็ต้องถอยทัพ ครับกลับไปตั้งหลักก่อน
ไอเสือถอย
เนี่ย คุณกลับมาคุณเพิ่ม คุณเพิ่มอาจจะเป็นหนุ่มก็ได้นะครับก็จะกลับมานะครับผมหรือจะเห็นคุณเพิ่มเดินแห่
เสือ
ไม่ถ้าถ้าถ้าไปแล้วมันคงคงขับกลับยากครับผมเพราะว่าผมต้องไปเลี้ยง
งาน ครับ
อ่าพ่อ
อ๋อ
คนแก่คน
แม่คน
ครับ
แก่นะ
แก่อีก
ครับ
เอ่อทั้งหมดสี่ห้าคน
อืม
อืม
อยู่กับผู้สูงอายุ
ครับผม ครับผู้สูงอายุ
ครับ
คือทางทางพ่อตาผมเนี่ยแม่แม่ยาก็เสียแล้วก็มีแม่แม่คนหนึ่งเขาอยากมาอยู่ด้วย
อ๋อเป็นแม่แม่แม่บุญธรรม
เป็นเป็นพี่สาวของของพ่อตา
อ๋อเป็นพี่สาว
ไม่ใช่พี่สาวของพ่อตา
อ๋อครับ ก็
เขาอยากอยู่เพราะว่าอยู่แล้วสบายใจเอออยู่ไม่เป็นไรผมบอกเอาที่สบายใจ
ครับ ครับเนาะ
เอาที่เธอ
ไม่เป็นไร
เรา
สบายใจใช่ไหม
เราจิตใจดีนะครับคุณ
คนแก่มาเลี้ยงอยู่ไม่ได้เขาบอกเอาไม่เป็นไรมาอยู่
ครับ ก็ก็ ก็ดีเนาะกลับได้ไปดูแล
ครับ
บุพการีนะครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ไปช่วยงานท่านด้วย
ครับ
นะครับได้ยินว่าคุณเสือจะเลี้ยงเองช้างคุณเสือบอกไม่ให้ยากหรอกเรื่องช้างเขาจะเลี้ยงเองแต่เขาจะให้คุณไปเลี้ยงควายเขาว่า
โอ้ได้หมดแล้วครับ ต้องไปทำ เอฟ ซี ควายแหละครับทำลูกนกปลาสู
เจฟซีก็ ไปคุณทำอย่างนี้คุณก็ไปไถนาใช้ควายนะครับไถไถควายเนาะ
ครับ
อนุรักษ์วิถีดั้งเดิม
เขาบอกว่าโง่มันควายควายไม่ได้โง่นะครับ
ครับเนาะใช่
ควายไถนาให้คนเรากินข้าวอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
แล้วคนคนโง่ใช่ไหมนี่
คนในโง่กว่าควาย
ครับผมเนาะ ไถเองไม่ได้นะครับ
คนหรือเปล่า
ไม่ได้
ครับนะครับ
ควายเนี่ยมันทำนาให้คนกินนะ
เนาะ ใช่แต่
อืม
เขาก็มีมีมีอะไรนะเขาเรียกอะไรมีบุญคุณกับประเทศชาติเหมือนกันนะควายเนาะเป็น
ครับผม
ทำทำนาส่งนอก
ครับทางนาทรงเมื่อก่อนเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงประเทศนอก
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยง
อืม
เลี้ยง
อู่ข้าวอู่น้ำนี่
ครับผม นี่คุณเพิ่มมายืนฟังครับกันพูดคุยพูดคุยกันวันนี้นะครับผมเป็น
มาเป็น
อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ
สับรถหน่อยสองคน
ก่อนจะกลับบ้านนะครับก็มีเวลาเดี๋ยวจัด ไลฟ์คุยกันนั่งคุยกันนะครับเดี๋ยววันขึ้นรถเราก็จะมาส่งคุณเพิ่มคุณหำนะครับขึ้นรถนะครับเคยอยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมลำบากมาด้วยกันนะครับ เนาะหมอลำงานเลี้ยงนะครับก็ต้องมีเลิกลาแยกย้ายกันเป็นธรรมดาครับผมมีพบมีจากครับเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับผม
หมอลำเราหมอลำเรากำลังจะรุ่งครับ
ครับ
คนไทยนี่คงไทยจะไม่เลิกลาแล้ว
ครับผมครับเนาะต้องขอ
ลาเลิกเหมือนกันครับ
ครับผม ครับ แต่แต่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ